เราคือเชฟที่มีทักษะที่ดีเวลยี่สิบสองแล้ว sushi เหลืองนี่ของเรา ดูมี sushi อื่น อ่ะ ซาชิมิอูน่า อืมกดให้ตรงช่อง แล่ซาชิมิไป ใครทานดิบก็ทาน ใครไม่ทานก็ทานสุกไป ยังกระดีดกีตาร์ป้องแป้งป้องแป้ง เราไปดูลูกค้าละที่ทาน sushi ของเรา sushi สีแดงเต็มร้านเลย ไม่ทานแล้วตรงนี้เป็นไงรสชาติอร่อยสี่บาท อ้าวโดนแย่งที่ ตอนนี้ร้านเรากำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเชฟ sushi ของเรากำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นและแลกเปลี่ยนกันเช็คโทรศัพท์สักหน่อยดูซิมีผู้จัดการนะคะคือริตา แบบว่า เราอยากรีแล้วเรามีเงินยี่สิบบาท ยี่สิบบาทตามที่ต้องการหมายความว่าอะไรคะ เดี๋ยวเขาทำอาหารก่อนใครเดินเข้ามาในห้องทำอาหารนะคะนี่คือซาชิมิที่ใช้ปลาถึง สองตัวได้แล้ว เวลเวลเชฟขึ้น ไวมากแต่นี่การสกปรกมากเลยนะคะเราจะมาเล่นออดิชั่นกันก็คือกับจับฟองน้ำตรงนี้เรา อันนี้ทำความสะอาดสักหน่อยฟองน้ำสะอาดแล้วเราก็มาเล่น ปุ่มคลิกปุ่มคลิกนะคะตรงนี้ชอชอชอ E R Q Q E Q R Q R R Q E R E อ่ะชอชอชออะไรไม่รู้ ตัวชอนี่มันตัวอะไรอ่ะกดผิดด้วยมันชอนี่มันอะไรไม่รู้อ่ะ มันต้องพูดมันต้องพูดไม่งั้น เดี๋ยวอ่าถ้าไม่พูดอ่ะกดผิดชอชอชออีชอเหมือนกับการแบบอ่อยคิวอ่ะเคยแบบทำงานกลุ่มแล้วต้องมีผู้นำแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามประมาณนี้ เราไม่มีกาแฟแล้วเราต้องการกาแฟเราจะติดคาเฟอีนเพราะฉะนั้น ซื้อสักหน่อย กาแฟนี่ สัก ห้าป๋อง ใช้เงินบริษัทซื้อด้วยสุดจัด กินกินไม่ได้ของเต็ม มีมือมือถือข้างหนึ่งเอาหนีบไปตรงรักแร้ก็ไม่ได้ อืมกินเลย อืม ใครเดินมาหลังละ เราก็จะไป ทำอาหารต่อโดยการอุ้ยเรามีเมนูใหม่เนื้อนิกิริ ส่วนผสมไม่พอไม่มีข้าว ซื้อเนื้อกับข้าวเพิ่ม ต้องการเนื้อนี้ เนื้ออีกห้าซื้อไม่ได้ตลาดมืดหมด ข้าว ยี่สิบ ซื้อเลยเงินบริษัทซื้อจนแน่นอนเนื้อนิกิริของเรากริวกริวกริวนี้สุกแล้วแต่ว่ามันสีแดงแป๊ดจีให้แล้วจีให้แล้วเพราะว่าดังเสียงดังแบบชูชาจะรับสู่ร้านอาหาร sushi นะ ร้านเชฟที่ดี และไม่มีส่วนผสมโอเคเนื้อหมดเพราะว่าเนื้อมันเป็นของนำเข้าเราทำปลาต่อก็ได้แต่ปลาเรายังเหลือเพราะฉะนั้น เรามาใช้ให้หมดลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ ลูกค้าเต็มฮัลโหลนี่คือความรวดเร็วของเชฟมืออาชีพกดสีไหนช่างมันขอให้มีอาหารเสิร์ฟเป็นพอพลังงานไม่พอไม่เป็นไรนะคะเราคาเฟอีนหรือคาเฟอีนจึ๊บจึ๊บเดือบ แล้วก็ทิ้งขยะเรี่ยราดไปเดี๋ยวมีพนักงานมาเก็บผู้จัดการสีแดงชุดสีแดงคือผู้จัดการปล่อยผู้จัดการเก็บไปแล้วก็เราก็มาทำอาหารต่อด้วยการคลุกซูทูน่าซาชิมิอาหารของเรามีความโดดเด่นก็คือว่าจะไม่มีการปรุงสุก มันจะสีแดงแป๊ดๆหน่อยเติมพยาธิเข้าตัวใครอยากเลี้ยงพยาธิเชิญเอาไปทานได้รับประกันดิบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมปรสิตไว้ในตัวด้วยร้านอาหารที่ดีร้านนี้ร้าน sushi เท่านั้น มีคนมาแย่งดื่มกาแฟมอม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 ถ้าเกษียณอายุต้องใช้ประมาณห้าสิบแต่ว่าถ้าเราซื้อกล่องแล้วเราก็ต้องมารีแล้วเราก็ต้องเก็บเงินใหม่แต่ถ้าเราซื้อกล่องเราจะมีมีดที่สวยงามลายแบบสวยงามติดไว้ที่เอวแบบเท่ๆเพราะฉะนั้น ซื้อมีดดีกว่าเอามาด้านร้านไปร้านนี้กันเลย เช็คเช็คเงินสักหน่อยยอดเงินเท่าไหร่ ดูซิยี่สิบสี่บาทก็ยังน้อยอยู่ โอเคปะเดี๋ยวตำรวจจับนะเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเดินไปด้วยร้านนี้คือร้าน ร้าน จะขายไหมประตูอยู่นี่ บ้องใส่ แล้วก็เป็น skin ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นสิบแต่ว่าจะมีของไม่ดี uncommon หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ uncommon ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และอีกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้ออันนี้มี skin ที่ดีอีกห้า skin เอ๊ะแปลกๆเอาอันนี้ดีกว่าเรียบร้อย skin ที่หนึ่งเปิดมา เปิดเดียว อืมห่วยแตกมากมีคนมีคนอยากเข้าห้องน้ำแต่ว่าเอามือแบบแปะกางเกงเพราะว่าเลอะเลอะแล้วมีสีหรือเปล่า ดูซิมีสีติดไหม ทำหน้าตาน่าสงสัยอยู่หน้าห้องน้ำว่าปวดมากไม่ไม่ได้เข้าปวดมากอ่ะ เรียบร้อยค่าไฟติดลบด้วยช่างมันไม่ใช่ร้านเรามันจะจบลงแล้ว ชีวิตนายด้วยเพื่อน เดี๋ยวเราไปนั่งร้านตรงนี้อันนี้คือร้านตัดผม ร้านตัดผมที่เข้าไปแล้วดาวจะหายถ้าเปลี่ยนทรงผมแล้วดาวจะหายทันที ดาวบนหัวเคยเคยเห็นปะ ห้าดาวจากห้าดาวก็สามารถเปลี่ยนเป็นเหลือศูนย์ดาวเพราะตำรวจจำหน้าไม่ได้ เปลี่ยนทั้งทรงผมและเสื้อผ้า เปลี่ยนยังไงไม่รู้ หัวล้าน ไม่เท่สักทรงทรงนี้คือทรงที่เท่ที่สุดเพราะฉะนั้นช่างมัน เพราะเรายังไม่ติดดาวเราจะไปดูที่ร้านขายเสื้อผ้าแทน ร้านขายเสื้อผ้าตรงนี้ พนักงานกำลังง่วงจัดแล้วก็กุมหัวแบบโอ้ตายละห้องน้ำก็มีเข้าต่อไปเรา หมุนมาหน่อยอยากได้ชุดนี้เพราะว่ามีความผู้ดีไม่เหมาะกับการเข้าครัวสิ่งที่เราถนัดก็คือการเป็นพนักงานทำความสะอาดและเช็ดกระจกเราจะถือฟองน้ำมาแล้วก็ ออกไปเช็ดกระจกที่แบบไม่มีใครสนใจ เช็ดเลย ได้ครั้งละ ศูนย์จุดสาม บาท อาจจะได้เงินเดือนน้อยกว่าเชฟแต่ว่านี่คืออาชีพที่สำคัญ ถ้าหากร้านสกปรกนั้นลูกค้าก็จะไม่เข้า อุ๊ย เราได้เนื้อมาแล้วค่ะ นี่คือเนื้อจากตลาดมืด สดๆ ใหม่ๆ จากหน้าร้าน บางทีลูกค้าอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเนื้ออร่อยจังเลย เพราะว่าได้รับการขุนมาอย่างดี อย่างเช่นโปรตีนและอาหารที่ดี อย่างอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารที่ป้อนให้กับเนื้อที่เราคัดสรรมา อันนี้น่าจะทำสีตก มีเด็กเรียนมาพ่นสีสเปรย์ เพราะฉะนั้นเราอย่าสนใจ เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป ด้วยการเป็นพนักงานที่ดี ตอนนี้เรานั่งพัก พักผ่อนสักนิดหนึ่ง ระดับความทำความสะอาด เป็นพนักงานทำความสะอาดของเรา ระดับ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ระดับการทำอาหารเป็น ยี่สิบห้า เรียบร้อย เรามีมีดที่เราซื้อมาตรงนี้ แล้วมันไม่สวยเลย ช่างไม่สวยเลยงี้ รายงานของเรากำลังเพิ่มขึ้น ไม่มีใครทำอาหารเลย เพราะว่าอะไร ทำไมถึงไม่มีใครทำอาหาร ไม่มีเนื้อหรือเปล่า นี่คือเนื้อที่เราได้มาตะกี้ พนักงานของเราทำงานกันขมักเขม้นด้วยการหาเนื้อมาตะกี้ แล้วก็สับไป อันนี้คือเนื้อคุณภาพดี มุมมองจากกล้องวงจรปิด แอบมองพนักงานคนหนึ่งกำลังทำอาหารอยู่คนเดียว ตอนนี้มีลูกมือมาเพิ่ม ชื่อว่าพนักงานแบบผู้จัดการ แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการนะ เสื้อแดงนี่คือผู้จัดการมาละ เราเล่นดนตรีดีดอะไรไม่รู้ไปปอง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  อันนี้เป็นเสียงคุ้นๆเหมือน เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน มันคือเครื่องดนตรีอะไรไม่รู้ ปองปองปอง เล่นผิดคีย์ไปหน่อย แล้วก็พลังงานเราก็ไม่พออีกแล้ว ถ้ามีกาแฟให้ดื่มแล้วก็ อือหือ นี่แหละของโปรด ใกล้จะมืดแล้ว บางทีเราอาจจะหาวัตถุดิบได้ เราจะปล่อยให้เพื่อนร่าคนเดียวไม่ได้ วัตถุดิบตอนกลางคืนนั้น มาจากตลาดมืด หมายถึงว่าตอนกลางคืนที่มืดสนิท เพราะฉะนั้น นี่คือของดี เราได้แฮกเกตมา เอามาพังตรงนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราดูสักพักหนึ่ง บางทีในซอยนี้อาจจะมีวัตถุดิบชั้นเลิศ แต่ว่าคนเยอะไปหน่อย คนเยอะมากเกินไปด้วย แต่เราจะเฝ้ารอโอกาส มาที่ร้านตกแต่งใบหน้าและการผ่าตัดศัลยกรรม คราวนี้คือเลือดศูนย์ชิ้น หมายความว่า ร้านนี้สามารถลบรอยเลือด หมายถึงว่ารอยสีแดงที่สีสเปรย์ที่พ่นมาติดเรา แต่ว่าเราไม่โดน เพราะฉะนั้นเราไม่ลบ สวัสดีดราม่าสอง ไม่ได้ ไม่ได้ บางทีอาชีพนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรา เพราะฉะนั้นเราจะอาจจะต้องทำอาชีพอื่น อย่างเช่น น้ำยาทำความสะอาด นี่คือน้ำยาทำความสะอาด อืม สว่างเกินไป บางที อันนี้ยังสว่างอยู่ แถวนี้อาจจะไม่สว่าง ไม่นะ ตรงนี้ก็ไม่ได้สว่างอะไร อะไรคือสว่างเกินไป ไม่ มันไม่ได้สว่าง เขาบอกว่าสว่างเกินไป ทุกคน เราที่เราช่วยเราไม่ได้ แปลกมากๆเลย สงสัยหน้าที่ของเราจะหมดลงแค่นี้ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่การช่วยเพื่อนล่าสัตว์ก็ยังทำไม่ได้ สิ่งนี้คือสัตว์อีกสปีชีส์หนึ่ง เป็นสัตว์กินเนื้อ เพราะฉะนั้นพวกเขาต้องการเนื้อจำนวนมหาศาล เราจะถูกธนาคารยึดแล้ว มันจบแล้ว ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ทุกอย่างมันจบจริงๆ นี่คือเรารอดถึงวันที่สี่แล้วก็ทำอาหารไปหนึ่งร้อยหกจานล้างจานไปเจ็ดสิบเก้าจานทำเงินไปได้สิบหกบาทแล้วก็ทำยอดขายได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่หาเนื้อไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย ไม่เคยถูกจับมีคนถูกจับด้วยใช้เวลาเล่นไปอันนี้เท่าไหร่ไม่รู้นั่งไป สี่จุดเก้า กินกาแฟไป สิบสาม โอเคร้านของเราก็คงจะปิดลงแค่นี้เพราะหน้าที่ของเราก็จบลงแล้วเรากลายเป็นผู้แสนดีที่มีรอยยิ้มที่อบอุ่นเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะถ้าหากว่าชอบหรือสนุกกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย